เพื่อที่คุณหมอนะคะ
ทางด้านมุมแดงนี่
ปฏิบัตินะคะส่งความงามจะได้มาประกาศผล
สรรพคุณนี่ไม่ต้องบรรยายมากครับแฟนๆครับ
รางวัลขวัญใจนะคะ
เป็นเด็กจากรัตนบุรีเนี่ยขุมห้วยหมู่สิบสองครับ
ใช่ค่ะ ในโค้งสุดท้ายของเรา
เจ้าน้อยคนนี้
เราเรียกว่าในวงการของนางงาม
เป็นน้องนุชคนสุดท้องของตระกูลเทวดา
ยังมีผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ให้การสนับสนุนและเป็นแรงใจแรงเชียร์
ไม่ว่าจะเป็นพี่ชายคนโตครับเดชเทวดา
รวมถึงโค้ชชิ่งนะคะทุกทุกผู้ดูแลนะคะก็มีกำลังใจสานต่อ
ส่วนคนกลางนี่ก็ฤทธิ์เทวดาครับ
ในการที่จะส่งสาวงามเข้าประกวดในแต่ละเวทีดังที่สาวงามนั้นได้รังสรรค์การตอบคำถาม
มาของน้องนุชคนสุดท้องก็คัมภีร์เทวดาก็คือตัวนี้แหละครับ
ให้กับทุกท่านนั้นได้รับทราบนะคะดังแนวคิด
ที่แฟนๆเคยมองบอกว่า
ทุกคำตอบนะคะของสาวงามทุกคนนั้นเป็นคำตอบที่สร้างสรรค์และมีปฏิภาณที่ดียอดเยี่ยมค่ะ
ไอ้ตัวนี้ไม่มีอนาคตอ่อนแอนอ่อนแอน แต่ตอนนี้ คัมภีร์เทวดาได้พิสูจน์ให้แฟนๆแล้ว ว่า เขาทำได้ฮะ ดูที่การฟิตซ้อม
เข้าสู่โค้งสุดท้ายนะคะของเวที
ส่วนน้ำเงิน
ที่
เด่นพิชิตศักดิ์บุรีรัมย์รายนี้
ครับผม
ค่ะสามท่านนี้
โอ้
รางวัลที่จะได้รับมี
ยี่ห้อนี้
ใช่ครับ
ค่ะรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง
เป็นเด็กของพี่หน่อยครับศักดิ์บุรีรัมย์
แล้วก็มีรางวัลพิเศษนะครับ
เจ้านี้ถ้าแฟนๆช่องเจ็ดเห็นนี่ต้องร้องซีดครับ
ครับจาก คลินิกเสริมความงามของสวัสดี
เมื่อประมาณ เจ็ดแปด ปีนี่ต้องบอกว่า
นั่นก็คือ รางวัลชนะเลิศในเรื่องของบัตรเสริมความงาม
แม่ ถ้าต่อยได้ทุกอาทิตย์ไม่ผิดกฎหมายมวยแกจะต้องต่อยทุกอาทิตย์ละมั้งครับ
และเสื้อ มูลค่าหกพัน บาทนะครับ
ใช่ค่ะซึ่ง
สำหรับผู้ชนะการประกวดนางนพมาศ
ตอนที่เจ้านี้
นะครับ
กำลังฮิตกำลังฮอตนี่ต้องบอกว่า
ในการประกาศผล
คัมภีร์เทวดานี่ยังเป็นเบี้ยครับ
รางวัล องคม
สั่งสมประสบการณ์มวย
สวยๆไว้ถ้าเราได้รับตำแหน่งใด
แม่ต้องบอกว่าลีลาการวางคู่นี่
ขอให้เราจงภูมิใจกับตำแหน่งที่เราได้รับในทุกๆตำแหน่งนะคะเพราะวันนี้ทุกคนนั้นมีฝีมือที่เป็นเลิศนะคะไม่ที่หย่อนใครเลย
สุดยอด โดยนิยมคุณพ่อนี่
โอกาสนี้เป็นโอกาสที่ดีที่สุดของเราที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะคะโดยท่านพรชัยพุ่มเจริญพร
ร้อยตำรวจโท นิพนธ์สิทธิกุลครับ
รวมถึงนะคะท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์
หรือในนามน้องรักสิทธิ์บวร
ท่านสจอีกท่านหนึ่งนะคะท่าน
ท่านสจคมจิตนะครับ
งามมาพี่น้อง
วรวัฒนานนท์นะครับท่าน
ขันงามขอเสียงจบมือจากบาทเนี่ยนะ
นี้นะครับ
เอ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดรัตนบุรีค่ะท่านนายกปรีชาศรีโสดา
อ ให้กำลังใจครับเดี๋ยวเดี๋ยว ดูครับ
ท่านผู้ที่เป็นผู้ก่อร่างสร้างตัวนะคะให้งานนี้เรียกว่าเป็นรูปเป็นร่างและเกิดภาพความสำเร็จนะคะก็คือท่านการกาญจนวงศ์สกุลนะคะท่านนายอำเภอรัตนบุรีค่ะ
ใช่ครับ พ่อเมืองของเรานี่เองครับ
ใช่ค่ะท่านมาเคียงข้างพร้อมกับคนที่อยู่เคียงกายของท่านนะคะก็คือท่านนายกกิ่งกาชาดอำเภอรัตนบุรีค่ะท่านระพีพัฒน์วรฉัตรนะคะวันนี้ท่านอยู่กับเราจนโค้งสุดท้ายนั่นหมายความว่าเราก็มีกำลังใจเช่นกันค่ะที่ผู้ใหญ่ใใจดีนะคะยังมานั่งให้กำลังใจกับเราด้วยนะคะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะ ทีมงานนะครับที่มา ร่วมเป็นผู้อยู่เบื้องหลังในครั้งนี้จากองค์การบริหารส่วนตำบลรัตนบุรีนะครับ
ตัว อ่ะตัวนี้ก็ได้
ฉันก็ตื่นเต้นในการประกาศผลรางวัลคงจะเป็นน้องอะตอมนะคะมาประกาศผลพี่กลัวพูด
โอ้ตัวเห็นลีลาการไหว้ครูแล้ว ก็ หลบ เทส
ค่ะ เชิญรางวัลมาแล้วนะคะขอผู้เชิญรางวัลค่ะ
สุดยอดครับ นี่
ที่ผู้เชิญรางวัลของรางวัลนางนพมาศนะคะ
มียอดคุณพ่อครับ
รางวัลนางนพมาศได้รับมงกุฎนะคะได้รับมงกุฎ
วันนี้สวมเสื้อดำชุด
ในกล่องนั่นคืออะไรลูก
ใส่ชุดฉอกอด้วยนะครับ
เป็นที่เขาเรียกว่ากล่องเก็บมงกุฎของนางงามหรือของนางนพมาศนะคะมีถ้วยรางวัลด้วยไหมคะ มีถ้วยรางวัลด้วยนะคะรางวัลนางนพมาศมีถ้วยรางวัลมีสายสะพายไหมคะมีนะคะมี อะไรนะคะ gift voucher นะคะจากคลินิกแพทย์พงศิลป์ค่ะแพทย์
แฟนๆแล้ว
ยืดอะไรนะคะแก้ม
ยิ่งดึกยิ่งเยอะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยพิจารณาเด้อหลวงพ่อเอ้ยปีหน้าเด้อ
คลินิกแพทย์พงศิลป์นะคะคุณหมอใจดีมากถ้วยรางวัลเยอะมากมายเลยนะคะ
โอ้
แล้วก็เกียรติบัตรนะคะเกียรติบัตรรางวัลพร้อมกับเงินรางวัลนี่คือชุดรางวัลชนะเลิศ
ปีหน้าอยากเบิ่งมวยอีกบ่พี่น้อง
ค่ะ
ที่จัดสามมือเลย
ชุดรางวัลต่อไปนะคะคุณริน
ขันจากเบิ่งขอเสียงปรบมือจากบาทแล้ว
ชุดรางวัลที่ไม่ใช่รางวัล
ปีหน้าขอสามวันแล้วครับ อย่างนี้ไม่พอแล้วครับ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะคะได้รับ
เออมีสามหมื่นยังพอจีเดต่อทุนเนี่ยเนาะมัดมือนี่กระสูมืออื่น
เงินรางวัลนะคะพร้อมด้วยเกียรติบัตรเชิดชูเกียรตินะคะ
ครับ
และ
ก็จะได้รับเงินรางวัลสี่พัน
จะมาหัวเราะยะ
บาทนะครับ
ค่ะ
หนีไปไกลๆ
ครับรองชนะเลิศอันดับสองครับ
ใช่ค่ะและถ้าได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งล่ะคะ
ยังลูกพี่ไปหาน้ำมาแก่มามันหนาว
ครับถ้า
เอาแฟนๆครับ
ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับจะได้รับเงินสดห้าพันบาทพร้อมใบประกาศนียบัตรนะครับ
คู่นี้ ผมจะไม่ค่อยบรรยายนะครับแฟนๆครับให้ดูตามภาพตามเขาเอา
มาแล้วค่ะผลรางวัลนี้ไม่มีใครเห็นแล้วนะคะหยิบจากปรินเตอร์แล้วก็ออกมาเลยมอบมอบให้กับคุณครูวิภาพิน
สดสดร้อนๆเลยนะครับ
ที่จะเป็นผู้ประกาศในค่ำคืนนี้ค่ะ ผลการประกวดนางนพมาศงานประเพณีลอยกระทงองค์การบริหารส่วนตำบลรัตนบุรีร่วมกับอำเภอรัตนบุรี รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ได้แก่ สาวงามหมายเลขสี่ นางสาวอนงพรทีทอง บริษัทเศรษฐกิจคอนกรีตจำกัดส่งเข้าประกวด เพื่อเป็นเกียรติ ขอเรียนเชิญท่านสจเพียงเรียนเทพวงศ์สิริรัตน์มอบกิตติบัตรเชิดชูเกียรติพร้อมเงินรางวัลให้กับสาวงามที่ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนางสาวอำนวยพรทีทองบริษัทเศรษฐกิจคอนกรีตจำกัดส่งเข้าประกวด
ครับสำหรับสาวงามหมายเลขสี่ครับน้องเสน่ห์ครับน้องเมย์ จบการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงนะครับ ปัจจุบันก็ เป็นพนักงานห้างว่องท็อปเจริญนะครับ ครับขอบคุณท่านสจเพียงเดือนเทพวงศ์ศิริรัตน์นะครับให้เกียรติมอบรางวัลในครั้งนี้ครับ
สาวงามสองท่านจับมือกันไว้ลูกแม่ก็ไม่รู้จะประกาศผลยังไงค่ะนอกจากต้องให้ท่านอาตอมนะคะมาช่วย
ครับ สองท่านสุดท้ายนะครับสองท่านสุดท้าย
ค่ะ
โอ้ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการประกาศผล
โอ้ต้องบอกว่า
อาตอมประกาศผลรางวัลชนะเลิศผู้ที่ได้รับ
ทุกสิ่งทุกอย่างนี่ เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วครับผมโอ้โห
นพมาศ
ขวาเม็ดดีครับ
ประกาศผลรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งโอเคนะคะค่ะ
โอ้ พอแห้งแต่ละละครั้งมันที่แตกเนี่ย
และยินดีเชื่อเหลือเกินครับว่าท่าน
ตลาดหุ้นอยู่ตรงนี้เนี่ยวุ่นวายครับ
ท่านประธานองค์การบริหารส่วนตำบลรัตนบุรีพร้อมทีมงาน
โดยเฉพาะหัวหน้าค่ายเกียรติพงษ์วุฒินี่ครับพี่ครับ
ทุกๆท่านรวมไปถึง ประกาศต่อจากนี้ไป จะเป็นรางวัลไว้
มีนิ้วเทวดาแย่มาเบาๆครับหันไปเล่นกับคนอื่นไอ้ยะไม่ต้องมาเล่นกับลูกพี่กูเลิกเล่นแล้ว
หมายเลขต่อจากนี้จะได้เป็นนางนพมาศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ขอตรงนี้ดังๆได้ไหมฮะดนตรีดังๆนะครับผม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้แก่หมายเลข
ประเภทสูงยาวเข่าแหลมนี่
สาวพัฒนพรโพเหล็งครับผม
แดงครับ
จากนางงามป้าแป้งนอนนารายครับ
ส่วนน้ำเงิน ต้องบอกว่าครบเครื่องต้มยำครับไอ้เจ้านี้
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะได้แก่ สาวงามหมายเลข
ใช้กรรมการอุทัยสมศรีครับหัวหน้าชุด
จากโรงเรียนรัตนบุรี
วันวันเดินสายครับ
ท่านยืนคนละฝั่งลูก
ตัดสินมวยอย่างเดียวครับ
ฝั่งนี้ลูกรองชนะเลิศลูก
โดยเฉพาะชัยวันสมศรีนี่จะลาออกจากครูแล้วครับ
ขอเรียนเชิญ ท่านนายอำเภอรัตนบุรีท่านการกาญจนวงศ์สกุลพร้อมด้วย ท่านนายก
โอ้ต้องบอกว่า
ท่าน
คมคมนี่
เกียรติมอบ
อยู่ทางด้านรุ่นพี่ครับ
ให้กับนางงาม และขอเรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลรัตนบุรีพร้อมด้วย
ก็ฝากเตือนไปยังบรรดาเซียนๆครับ ดาบเทวดาทำให้เห็นแล้วนะครับ
ศรีโสดาพร้อมด้วยคุณแก้วศรีโสดาค่ะมอบรางวัลเชิดชูเกียรติให้กับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ
อย่าเพลินอีกแล้วครับ ไอ้ที่บอกว่าแน่ๆโบโบดิ ตอนนี้ยังหาทางกลับบ้านไม่เจอแล้วครับแฟนๆครับ
รวมถึงรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะท่านประธานอยู่
โดยเฉพาะยาปลาสด แม่ออกราคาสามหนึ่งไปเกือบสามพันครับสบายตัวครับ โอ้ โอ้บวกบวกโอ้รุ่นพี่ครูรุ่นน้องอ้าวอ้าว โอ้ยแฟนๆครับ
โอกาสนี้นะคะเรียนเชิญท่านประธานในพิธีค่ะได้มอบ
ต้องบอกว่า อยู่ไม่อยู่ครับ ต้องวัดกันปลายๆแล้วครับ
เรียนเชิญคุณแม่แก้วศรีโสดาพร้อมด้วยท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลรัตนบุรีนะคะได้มอบกิตติบัตรเชิดชูเกียรตินะคะให้กับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งด้วยค่ะ
ครับเป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจของสาวงามผู้ประกวดในค่ำคืนนี้นะครับก็ขอกำลังใจให้กับน้องๆทั้งสองท่านด้วย
อุทัยสมศรีนี่เกิดมาเพื่อสับแล้วครับสับอย่างเดียวครับ อ่ะ แล้วโอ้โหขวาเม็ดนี้ แม่ตลาดหุ้นเริ่มเปิดแล้วครับแฟนครับ เปิดอีกแล้ว ไม่ง่ายครับไม่ง่ายเอา ไม่เป็นไรลูกขอโทษขอโพยครับ ชู
นางนพมาศประจำปี
หมดครับ
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกของเรานะครับ
แม่ต้องบอกว่า มวยมีดีมีระดับดีมันเพลินตานะครับแฟนๆครับ
น้องตาหลิวนะครับนางสาวพัชราภรณ์ พริ้งหมู
การ
ลิพงศรีสุริค่ะค่ะ
ถ้าเป็นแบบนี้ ก็ต้องวัดกันยาวๆแล้วครับ
พร้อมด้วยคนสวยของเรานะคะ
ชื่อว่าห่างกันหลายปีบครับ
ค่ะเราจะถ่ายภาพร่วมเชิญท่านสจทั้งสองท่านนะคะท่านปลัดคะเรียนเชิญท่านค่ะค่ะ
ครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญด้านบนเวทีเลยนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะค่อยปิดท้าย ค่ะ
ที่ได้ไม่ได้ ไม่มีใครจัดเราจัดเอาสามวันเลย
ค่ะพี่เลี้ยงนางงามคะเตรียมตัวค่ะเดี๋ยวส่งสาวงามขึ้นมา
มาว่ากันต่อครับแฟนอันสามครับถามว่าโอ้โห สายยาวๆครับ เกี่ยวขวาง เด้ง โอ้โหนโหนโหน โอ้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 ยเอาใครโดนก่อนใครโดนก่อนเอาเอาลาก หัวลงบวกศอก เอาละครับ โอ้ ยเป็นแฟนเลยเอา เอาเอาเลยเอามีตำมีตำหนิแล้วครับทางด้านมุมแดงครับคัมภีร์เทวดา มีแผลแล้วครับ แจกให้แฟนๆแล้วครับเอา รุ่นพี่ครูแล้วครับ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ย เอา โอ้ย แฟนๆโอ้ เอาโอ้ยซ้าย เอาขวาง กดโอ้ควันว่ามีบวกมีบวกขับจานซ้ายโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยผู้ขาเอ้ย โอ้ยโอ้เดี๋ยวมีที่หางตาขวาครับทางด้านคัมภีร์นะไอ้ที่ข้าประมาณของ คู่ประสานคู่มวยเนี่ยคิดไปครับคิดไป คิดไปเอาโอ้โห เอาโอ้ยเอาโอ้ยต้องเอาคัมภีร์เทวดาเดิน เฮ้ยเอา อยู่ไม่อยู่เอา รุ่นพี่กับรุ่นน้อง ต้องบอกว่าคมคม สุดๆครับสุดๆมีการไล่สดกันขึ้นแล้วเอาดูครับดูดู ตอนนี้ ตลาดโอ้โหอ้าว แม่ลูกนี้เขาเรียกว่าเตะกระโตยดากครับ โอ้เริ่มขยับไปเรื่อยๆ โอ้ยอาศัยช่วงโอ้ยบวกเอาเอาเอากับมัน ประเภท แทงซ้ายแหลมๆตีนซ้ายแน่นๆต้องดูแดง ประเภทมันคมๆโอ้ ขวาเอาโดนฮุกเอาหัวเอาไอ้ซ้ายเอาขวา โอ้ยขวาวืดเอาขึ้น มาโอ้โอ้เริ่มพูดโอ้โอ้ยโอ้ยพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เอา
คุณหมอพงศิษฐ์
เอา
อยู่
โอ้ยโอ้ย โอ้ยพี่น้องนี่นี่นี่ดูของจริงเขามันอยู่ตรงนี้ลากเดียวหมุนเอาเอา โอ้ยต้องบอกว่าสุดยอดครับ สุด
ได้แก่สาวงามหมายเลข
โอ้ยพี่น้องเอ้ยปรบมือปรบมือ มันต้องอย่างนี้ สุดยอดครับสุดยอด เฮ้ยตบไปแต่หนักมวยบ่ สิโปรโมเตอร์เป็นโปรโมเตอร์เขาจากบาทเนี่ยบ่
Gift voucher นะครับมูลค่า ห้าพัน บาทนะครับ
ว่าจะขี่ทีหลาย พี่เลี้ยงลง ต้องบอกว่าเป็นมันไม่ง่ายอย่างที่ท่านคิดแหละครับ โดยเฉพาะยาปลาสด ห้าสองสามหนึ่งแล้วครับ ตรงนี้หัวจิตหัวใจบอกว่าผมไปอยู่ที่ตาตุ่มเลยนะครับ
โชคก็ถึงแล้วนะครับเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกนะครับสำหรับน้อง
โอ้ก็อย่าลืมครับ วัด
หกสิบหกนะครับ
โดยเฉพาะเซียนแห้งครับไม่เคยประกบมวยนะครับอยู่กับมวย จนรู้มวยไปหมดครับ ทำการประสานคู่มวยกับกระทะหมอลำเอาแล้วครับสายยาว ว้าว โอ้ อัพ โอ้ยเอาเกิดติดเอ้ยเว้ยเอาเอ้ยโอ้เอาเอาเอา เนี่ย โอ้ยมันอะไรดิเพชรฟ้าเลย มันทำไมถึงเป็นอย่างหอยเกียวเอาโอ้ เอาละเราใส่โอ้ โอ้โอ้ยซ้าย โอ้ยโอ้ย เอาโอ้ยอย่ายุบอย่าย่นเอาเอาเอา เอาว้าย เฮ้ย เอาโย เอาเฮ้ยซ้าย
ส่งเสริมสนับสนุนให้เรา
โอ้ย เอาเดิน น่าดีดีดีโอ้ย แฟนๆนะครับ โอ้ยเอาละโอ้ เอา แข่งซ้ายกับหมัดขวา เอา ขยับต่อ ทำพี่ ซ้าย เฮ้ย ควัน เอาโอ้ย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  โอ้เริ่มมียุบมียันมีเหี่ยวเจ้า เอาอยู่เอาอยู่ไม่อยู่ ครับเอา เอา เอาบวกเอาเกี่ยว เว้ย พี่น้องเอ้ย
ครับก็
โอ
ขอบคุณ
อะไรมันจะขนาดนาดอะไรมันจะขนาดนั้น โอ้ยต้องบอกว่าสุดยอดสมศักดิ์ศรี
ขบวน นพมาศ
เอาซ้ายกับขวา
ทุกท่าน นะครับผู้มีส่วนเกี่ยว
ซ้าย
นะครับแล้วก็น้อง
ซ้าย
ๆนะครับที่ได้มาร่วม
โอ้ยขวาขึ้น
กิจกรรมนะครับ
โอ้ย
งานลอยกระทงอำเภอรัตนบุรี
โอ้ยพี่น้องเอ
ครับประจำปี้สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ย
นะครับ
โอ้ยขยับ
เจ็ดปี
โอ้ยแต่ละเม็ดแต่ละดอกนี่
ก็ ทำให้งานสมบูรณ์แล้วก็เสร็จสิ้นไปด้วยดี
โอ้ยโอ้
ก็ยินดีกับท่านที่ได้รับรางวัล
โอ
นะครับและเป็นกำลังใจให้ผู้เข้าประกวดทุกท่าน
้ เริ่มโชว์แล้วครับผม
นะครับโอกาสก็มีนะครับขอให้ท่าน
ยกที่สี่ โอ้ย
มาก
พี่น้องเอ้ย
นะครับ
มวยมาตายแล้วครับผมนี่แหละที่ตาย
สำหรับปีหน้าหรือปีต่อไปครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่าน
ปีหน้าฟ้าใหม่ครับจะนำของดีๆมาแฟนๆได้ชมอีกครับ
มองแล้วยังแบบว่า
โอ้ต้องบอกว่าครับ
ค่ะถ่ายภาพค่ะช่างภาพถ่ายภาพให้หน่อยค่ะสาวงามบนเวทีเกียรติยศค่ะค่ะ แล้วก็ ในเวทีแม่อุตสา
ใส่ครับไปช่วยปะมวยคู่นี้
ค่ะยืนหนึ่งค่ะ
ถ้าไปจัดรายการใหญ่ๆเก็บสองร้อยห้าสิบนี่สบายสบายครับ
ขอบคุณทุกท่านขอให้ท่านมีความสุขกับการลอยกระทง ค่ำคืนนี้นะคะและเวลาเที่ยงคืนใช่ไหมคะค่ะและในโอกาสนี้นะคะเราทุกคนนะคะขอ กำหนดที่ติดตามในการดำเนินการประกวด
ก็จะเป็นเห็ดกันแห้งเว้ยมู่พวกกันเด้อ ไปน้ำกันอยู่ด้วย
ค่ะรวมถึงการประกวดกระทงใหญ่ด้วยนะคะคณะกรรมการกระทงใหญ่ค่ะ
มีแฟนๆบอกว่า
พิธีกรในการประกวด
มวยคู่นี้
พบกันใหม่ในปีหน้านะคะ
จะมีนอกมีใน เป็นไงครับแฟนๆครับสบายใจได้ครับ เงินทองก็กินกันนะครับความสัมพันธ์ก็ยังเหมือนเดิมครับ แม่ดูรูปร่างสรีระ โอ้ต้องบอกว่าวันนี้ เจ้าคัมภีร์เทวดานี่ต้องบอกว่าโอ้มาแน่นปึ๊กครับ หมดยกสุดท้ายครับโอ้ยนี่เนี่ยเป็นภาพที่สวยงามครับ น่ารักมากอ้าว คู่นี้จะพึ่งลงไปนะลูกนะ ทั้งคู่ รับรางวัลดูเดือดไปเลยของจริงมันต้องให้ครับ มามามา เอานี่ละ เออ ไอ้เจนไอ้นี่ก็ผู้ช่วยโปรโมเตอร์เอารวมกันเนี่ยจับแต่พวกเรานี่แหละใครไม่ช่วยไม่ต้องให้ขึ้น มามาลูกมาเอาพวกมาไล่คือขาดอีกนะเจมาลูกมา เอาจะมาถ่ายรูปน้องกันนะ โอ้โหสุดยอดครับปรบมือปรบมือปรบมือ ไปครับ แม่ผ่านมาสามสี่คู่นี่ต้องบอกว่า คุ้มนะครับ ร้อยยี่สิบครับ เอาสอนชัยมีแปดร้อยรวมของเดิมสองร้อยเป็นพันหนึ่ง แม่นมาเพื่อนมา พี่น้องครับปีหน้าขันจากเมืองมวยดีๆแบบนี้อีก ให้พี่น้องมาสนับสนุนเด้อ ยาปีนาก็ต้องซอยลูกพี่คู่หนึ่ง เดี๋ยวสิหาของโบไม่เรียนแล้วก็เบิดตากไปแบบคู่เมื่อกี้ ไงครับเพชรธนง เป็นหัวหน้าจูไปเลยเด้อ